สวัสดีค่ะ คลิปนี้ฟ้าจะมาสอนวิธีการตั้ง TP/SL ใน MT4 MT5 นะคะ แล้วก็ดูเครื่องมือ ZoneLock ของเรานะคะ ว่าเราจะตั้ง TP/SL ได้อย่างรวดเร็วมากกว่าปกติได้ยังไงนะคะ ภายในแค่ไม่กี่วินาทีเลย สมมตินะคะ ฟ้าออกออเดอร์ buy ไป 1 ไม้นะคะ เราต้องการที่จะตั้ง TP ทั้งหมด 500 จุดใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยฟ้าก็ต้องไปเอาราคาต้นใช่ไหมคะ 5,006.79 นะคะ 5,006.79 นะคะ ฟ้าก็เอามาตั้งนะคะ วิธีการตั้งคุณจะบวกกี่ร้อยจุด ถ้าต้องการที่จะเอา 100 จุดนะคะ ก็เอา 5,006.79 นะคะ79 เอาจุดทศนิยมออกนะคะ แล้วก็บวกด้วย 100 นะคะ เราจะได้จำนวนนี้ออกมานะคะ 5,007.79 เราเอามาตั้งตรงนี้ค่ะ TP นะคะ เรามากด TP แล้วก็พิมพ์ 79 นะคะ เราก็จะได้ TP ทั้งหมด 100 จุดนะคะ ตั้งขึ้นมาตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เรา TP ไปแล้ว 100 จุด ออเดอร์นี้นะคะ เห็นไหม 5,007.79 นะคะ เราออก 0.1 เราจะได้ทั้งหมด 10 แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าเรากว่าจะต้องมาบวกเลข อันนี้แค่บวก 100 มันก็ง่ายใช่ปะต้องการที่จะบวก 250 ต้องการที่จะบวก 500 จุดเนี้ย เราก็ต้องมานั่งคำนวณใหม่ทุกรอบ ต้องการที่จะบวก 1,000 จุด เราก็ต้องมานั่งคำนวณใหม่ทุกรอบใช่ไหมฟ้าจะมาสอนวิธีการตั้ง TP ให้มันรวดเร็วกว่านั้นนะคะ ก็คือทุกคนได้ ZoneLock ใช่ไหม เปิดมาที่โหมด Advanced อย่างนี้นะคะ กดเปิดออเดอร์ไปนะคะ สมมุติย่อตัวลงมานะคะ buy ปึ๊บไปนะคะ เรามากดตรงปุ่มตัว O ตรงนี้นะคะ แล้วก็มากด edit ตรงนี้ค่ะ ตัว E เนี่ยคือการตั้ง TP นะคะ เราบวกเข้าไปได้ ตอนนี้เราต้องการจะบวก 100 ใช่ไหม เราก็กด apply ตรงนี้ เส้นขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มันมา set TP ให้ในออเดอร์เราเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ 100 จุด นี่เห็นไหม เร็วไหม เร็วกว่ามากเลยไหม เราไม่ต้องไปนั่งคำนวณแล้วนะคะ เราแค่มากดตรงนี้ ต้องการ TP กี่จุด กดเลยตัว E แล้วก็ apply อ่ะ แล้วถ้าอย่างนี้ต้องการแก้ล่ะ เอาสัก 150 โอ้ไม่ทันแล้วนะคะ TP ไปก่อนละ เดี๋ยวลองฝั่ง sell บ้างอะ sell ไปนะคะ ฟ้าต้องการที่จะตั้ง TP อ่ะ100 จุดเหมือนเดิม อ่ะ150 แล้วกัน เอา 50 แล้วกันอ่ะ50 จุดนะคะ apply ปุ๊บ เสร็จเลยนะคะ เส้นสีแดงขึ้น ออเดอร์ sell ของฟ้าจะมี TP ที่ 5,800.93 ไม่ต้องคิดเลยเห็นไหม ถ้าเมื่อกี้นะคะ เราต้องเอาไปคิด โอ้โห จุดลบจุดทศนิยมออก แล้วก็มาบวกกับราคาเปิดนะคะ กว่าจะเสร็จนานมาก แล้วถ้าเราอยากจะ SL ด้วยได้ไหมอ่ะ SL ด้วยก็ได้นะคะ มากดตรง edit SL ตรงนี้อ่ะ100 จุด เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ TP 50 จุด SL 100 จุดอ่ะแล้วถ้าไม่อยาก TP 50 จุดล่ะ ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ มากด edit ตรงนี้ แล้วก็มาแก้ตรง TP เอาเป็นสัก 550 จุด หรือถ้าจะลบก็เอาสักลบออกให้หมด เอาสัก 150 แล้วกัน เพราะ SL เรา100อ่ะ apply ไป ก็จะเป็น TP 150 จุด SL 100 จุดนะคะ apply ปึ๊ก ทันไหมอ่ะทันอยู่นะ เส้นเห็นไหม เส้นแดงจากข้างบนเนี้ยก็ขยับมาเป็นข้างล่างเป็น 150 150 จุดกำลังจะปิดได้นะคะกำลังจะปิดได้เนี่ยกราฟมันวิ่งเร็วมากนะคะ ถ้าใครยังต้องไปนั่งจิ้มเครื่องเลขไม่ทันแน่นอนกราฟกำลังจะ TP เรา แล้วถ้าเรารู้สึกอยากจะเปลี่ยนก็มากด edit ได้เหมือนเดิม ถ้าราคายังมาไม่ถึงนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดสำหรับออเดอร์นี้ โอ้โหยกตัวกลับขึ้นไปนะโดนเส้นนี้ไม่ยอม TP ยกตัวกลับขึ้นไป ฟ้ารู้สึกว่าไม่อยากที่จะ TP SL แล้วอ่ะ จะทำ cut หน้าไม้ตัวเองทิ้งยังได้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวลองเอา TP SL ให้จบก่อน เอาเหลือสัก 130 จุดแล้วกัน ฉันไม่ไหวละอ่ะกระเถิบขึ้นมา 130 จุด จะได้หรือเปล่า โอ้โห รู้สึกไม่เอาแล้ว เอาให้100จุดก็พอ อ่ะ ลบลบลบเอา90 จุดแล้วกัน อ่ะ เส้นแดงขยับขึ้นไป ได้ไหม เป็นอะไรที่ไม่ make sense นะคะ TP 90 จุดกับ SL 100 จุด ฉันก็อยากจะแก้ SL ก็มาที่การจัดการออเดอร์ มาแก้ SL ตรงนี้ อ่ะ SL เหลือสัก 80 ให้น้อยกว่า ตอนนี้เรามี โอเค โดน SL ก่อนนะคะ เนี่ย ขึ้นมาโดน SL ก่อน มันก็ตัดจบให้เนาะ แต่เนี่ยคือความสนุกแล้วก็ความรวดเร็วนะคะ ในการจัดการออเดอร์อ่ะฟ้าสมมุติอยาก sell ซ้ำอ่ะ sell ซ้ำ สมมุติ sell ไปนะคะ เราจะตั้ง TP เอาคืนเมื่อกี้ อ่ะ มาตั้งใหม่ 50 โดนไป 80 ใช่ไหม ฉัน apply คืน 80 apply เรียบร้อย ฉันจะเอาคืนเมื่อกี้นะคะ จริงๆ เป็นวิธีที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อกี้เราโดน SL ไป 80 จุด เราจะเอาคืนแล้วก็ตั้ง 80 จุด เส้นแดงเซตขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ เร็วมากเลย เราทำหน้าที่นั่งรอ ถ้ากราฟวิ่งเร็วเนี่ย บางทีมันปลุดป้าลงมาถึงเลยนะคะ โอ้ยลืมตั้ง SL นะคะ ลืมตั้ง SL ก็กดมาที่ตัว O แล้วก็ edit แล้วก็ตั้ง SL เพิ่มหน่อย สัก100จุด ไม่สมดุล ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันถึง SL แล้วนะคะ มันตั้งไม่ได้แล้วนะคะ มันเลย100จุดมาแล้วนะ เลย100จุดมาแล้ว อ่ะ สมมุติมันยกตัวขึ้นมา ฉันอยากจะ sell ซ้ำ ตรงนี้เราสามารถ cut ฟ้าจะมีสอนในคลิปถัดไปนะคะ แต่อันนี้ทำให้ดูก่อน เลือก 2 ออเดอร์นี้กด calculate มันจะคำนวณ 2 ไม้เนี้ย cut กันที่เป็น0ได้ แล้วก็กดเซตนะคะ เนี่ยเส้นสีแดงจะขึ้นมาตรงเส้นสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นจุดรวบ cut ของ 2 ไม้นี้ แต่ถ้ามันดันตัวขึ้นอย่างนี้อีกนะคะ แล้วฟ้า sell อีก มี 3 ไม้ปุ๊บ ฟ้าอยากจะ cut 3 ไม้เลย ให้มาเลือกไม้ที่ 3 นี้ด้วยกด calculate นะคะ แล้วก็กดเซตเร็วๆเลย เร็วๆ calculate set แล้วก็จะ cut 3 ไม้นี้รวบให้ แล้วเราก็จะไม่ติดลบ เส้นสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องลองไปเล่นดูนะ อันนี้คือวิธีการรวบ cut ไม้ ซึ่งฟ้าจะมีสอนละเอียดในคลิปถัดไปนะคะเรียบร้อยนะคะ TP รวบ cut ไม้ไปได้ทั้งหมด เมื่อกี้เนี่ยก็ปิดไปเสมอตัว 3 ไม้เนี่ยรวบ cut กันเรียบร้อย ใครอยากดูวิธีรวบ cut แบบละเอียดให้ไปดูคลิปหน้านะ เดี๋ยวฟ้าจะสอนอีกรอบหนึ่งอ่ะกด sell นะคะ เราต้องการที่จะตั้ง TP 300 ก็พอ SL 200 จุด ตั้ง ตัวนี้ก็จะออกมานะคะ ตรงนี้คือ TP ตรงนี้คือ SL ถ้าขึ้นมาโดนเนี้ยเรา SL ถ้าลงมาตรงนี้เรา TP นะคะ TP เท่าไหร่ ถ้าลืมก็มาดูตรงนี้ได้ edit เนี่ยเราตั้งไว้ TP 300 จุด SL 200 จุดนะคะ วัดดูนะคะ ตรงนี้ลงมา 300 จุด ใช่ ตรงนี้ยกตัวขึ้นไป 200 จุด ชั้น SL อ่ะ ถูกนะคะ ก็รอกราฟมันไหลลงมา แล้วถ้าอยากเปลี่ยนนะคะ ไม่เอาแล้วก็มากด edit เหมือนเดิมนะคะ เราปรับเปลี่ยนได้ตลอด เราจะลด TP เหลือสัก 250 จุด เราก็มากด apply ค่ะ มันก็จะขยับขึ้นมา ถ้าเราเหลือสัก 100 จุดแล้วกัน จะได้ TP ง่ายๆ ก็กด apply เนี่ย มันก็จะใกล้ขึ้นมานะคะ ถ้าใครจะดูประกอบกับโครงสร้างที่เราอ่านเป็นนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีปลายไส้ก่อนหน้าอยู่ตรงนี้เว้ย ถ้าเราไม่ TP ตรงนี้เนี่ยมันเก็บแค่ปลายไส้นี้มันอาจจะเด้งขึ้นได้เลยนะ เพราะตรงนี้มันคือแนวรับนะ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมาก็อาจจะลงมาตรงนี้ได้ เราก็ใช้มาผสมได้ ส่วนถ้าใครอยากจะได้เครื่องมือดีๆแบบนี้นะคะ ที่คำนวณแบบรวดเร็ว แล้วก็เข้ามาจัดการออเดอร์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ฟ้ามีระบบเทรดนะคะ ชื่อ ZoneLock แจกฟรีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่ฟ้าใช้อยู่ที่จะเข้ามาทำให้ TP/SL ของคุณจบได้ภายใน 3 วินาทีเท่านั้น ทุกคนก็ทักแอดมินเข้าไปขอรับระบบเทรดฟรีได้เลยนะคะ การเล่นแบบนี้ในคอมเหมาะมากเลยสำหรับสายที่เล่นสั้นเล่นซิ่ง เพราะคุณจะตั้ง TP/SL ได้เร็วมาก รวบหน้าไม้ได้เร็วมากนะคะ TP ไหม100 จุด โอ้ต้องเส้นแดงโดนนะคะ แถบเขียวขึ้นมาแล้ว โอ้ถ้า TP 90 จุดนี้โดนไปแล้ว เรายังแก้ทันไหม TP 90 จุด ไม่ดีเลยนะ แต่เนี่ยทำให้ดูนะคะ TP 90 จุดได้ไหม ตั้งได้อยู่นะคะ แก้ได้หมด เราจะแก้จากตรงนี้ไปเป็น 120 จุดยังทันเลย เรียบร้อยนะคะ ปิดได้เรียบร้อยนะคะ เราก็ถือว่าเราเอาที่ขาดทุนคืนไปได้หมดแล้ว ได้กำไรมาด้วย 10 จุดนะคะ มาดูตรงนี้ Trade Stat นะคะ ฟ้ากดไป 24 เทรดนะคะ ชนะมาเท่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการตั้ง TP/SL แบบรวดเร็วนะคะ เหมาะสำหรับสายเล่นสั้นเล่นซิ่ง ทีนี้เรามาดูหน้าไม้กันบ้าง ฟ้ากด Order Buy ไป พอย่อตัวลงมาปุ๊บ เราอยากที่จะปิดหน้าไม้ตัวเองทิ้งนะคะ เดี๋ยวฟ้าสอนวิธีการตั้ง ตอนนี้เราติดลบแล้วเราตั้งได้เลย Order Management กดเข้าไปที่ Order นี้นะคะ กด Calculate แล้วก็ Set นะคะ ตัวนี้จะเป็นการปิดหน้าไม้ buy ตัวเองทิ้งนะ เนี่ยนะคะ เป็นการปิดออเดอร์ที่ TP ที่ราคานี้เลยเห็นไหมคะ ราคาเปิด 5011.23 ราคา TP 5011.23 นะคะ แสดงว่ากราฟขึ้นไปถึงราคาเดิมเนี่ย ไม้นี้จะปิดหน้าไม้เสมอตัวนะคะ สิ่งนี้เขาเรียกว่า BE หรือ break even นะคะ ก็คือการทำหน้าไม้ตัวเอง หรือเราจะบอกว่าทำ TP หน้าไม้ก็ได้ หรือทำ SL หน้าไม้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่ต้องสนใจเลยว่าจะเป็น TP หรือ SL นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ปิดเสมอตัวไปนะคะ ดูตรงนี้เห็นไหม ฟ้ากดไปเมื่อกี้ 24 เป็น 25 เทรดนะคะ เงินก็เท่าเดิม เพราะเมื่อกี้ปิดหน้าไม้ตัวเองทิ้งไปนะคะลองฝั่ง sell บ้าง กด sell ไปนะคะ เราขาดทุนเลยทันทีนะคะ เราก็มากดตรงนี้เครื่องหมายข้างหลังออเดอร์นี้ กด calculate แล้วก็กด set เรียบร้อยนะ การที่เราเปิดราคามาที่ 5011.19 แล้วเข้าออเดอร์มาตรงนี้นะคะ เราตั้ง TP ที่ 5011.19 ก็แสดงว่าถ้ากราฟลงมาถึงที่เส้นราคาเดิม ไม้ sell นี้ก็จะปิดเสมอตัวเป็น0นะคะ เรียกว่าการทำ TP หรือ SL หน้าไม้ หรือ BE คือ break even นะคะ ก็คือการปิดหน้าไม้ตัวเองทิ้งนั่นแหละ ฝั่ง sell ไหลลงมาชนนะคะ ก็คือการ TP ฝั่ง sell ยกตัวขึ้นไปก็แสดงว่า SL นะคะ ฝั่ง buy ตรงกันข้ามกันนะคะ ถ้ายกตัวขึ้นไปจะเป็นการ TP ถ้าถอยหลังกลับมาจะเป็นการ SL ฝั่ง sell การที่จะลงมา TP ได้จะต้องใช้เส้น spread ก็คือเส้น arc ข้างบนนะคะ ลงมาปิด ก็คือเส้นแดงนะคะ ไม่ใช่เส้นสีเทา ลงมาแล้ว ตอนนี้ลบ2 0 เรียบร้อยนะคะ เนี่ยคือการปิดหน้าไม้ตัวเองทิ้งแบบเร็วๆเลย ปกติเนี่ยเราจะต้องมากด TP SL ตั้งงงๆ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีตัว O เนี่ยจัดการให้นะคะ กด calculate กด set แค่นั้นจบนะ TP SL ก็ง่ายๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะรับระบบเทรดนี้ฟรี เชิญทักแอดมินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย